นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา แปน โสวัณ นายกรัฐมนตรีคนแรกของสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา แปน โสวัณ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เกิดที่จังหวัดตาแก้ว จังหวัดกัมพูชา เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา โดยดำรงตำแหน่งระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึง ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเป็นเลขาธิการทั่วไปของพรรคปฏิวัติประชาชนกัมพูชา ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึง ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โสวัณ เคยเป็นสมาชิกฝ่ายค้าน คือพรรคกู้ชาติกัมพูชา โสวัณ เกิดในครอบครัวชาวเวียดนามในตาแก้ว เขาเข้าร่วมกับเขมรอิสระเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ขณะที่มีอายุประมาณ สิบสาม ปี และเข้าร่วมต่อสู้ขับไล่ฝรั่งเศส สองปีต่อมา โสวัณเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน ซึ่งทำให้เขาพบกับตามกเป็นครั้งแรก โสวัณสนับสนุนเขมรแดงต่อต้านรัฐบาลสาธารณรัฐเขมร ระหว่าง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ในสงครามกลางเมืองกัมพูชา และร่วมกับจันซีและเขียว ธิริท ต่อมาได้ลี้ภัยไปยังฮานอย ระหว่าง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โสวัณเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแนวร่วมสามัคคีประชาชาติกู้ชาติกัมพูชา เมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และเป็นเลขาธิการทั่วไปของพรรคปฏิวัติประชาชนกัมพูชา ระหว่าง ห้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึง หนึ่ง ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยเฮงสำรินได้มาดำรงตำแหน่งแทนตามคำสั่งของทางเวียดนาม เขาถูกจับกุมเมื่อ สอง ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากการที่เขาขัดแย้งกับเลดิกเถาะ ประธานที่ปรึกษาชาวเวียดนามของแนวร่วมประชาชาติกู้ชาติกัมพูชา และพรรคปฏิวัติประชาชนกัมพูชา เขาถูกปล่อยตัวออกจากคุกในเวียดนามเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบห้า โสวัณได้กล่าวถึงความเจ็บปวดในการถูกคุมขังว่า เป็นเพราะเขาต้องการสร้างกองทัพขึ้น และเวียดนามไม่เห็นด้วย และเลดิกเถาะได้ไปกล่าวฟ้องต่อสหภาพโซเวียต แปน โสวัณ ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิริอายุ แปดสิบ ปี